สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน มาพับผ้าครับพับผ้าส่งให้พี่เขา กับพริก ดีเสร็จจากสวน มานอนนิดนึง นิดนึงก็ไม่นิดนึงแหละ ใส่เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยว พับแพ็คเสร็จก็ลงไปส่งครับ ลงไปส่ง ส่งให้พี่เขาพร้อมพริกครับ พร้อมพริกเลย ส่งพร้อมกันเลยครับพร้อมพริก ผ้านี่สวยมากครับ ถุง ไม่ค่อยได้ทำคลิปครับ <laughs> เข้าสวนแล้วก็ เนี่ยเก็บเก็บพริกอีก เก็บเอาเพิ่มอีกหน่อยนึงครับเพราะว่าแม่เก็บเบิดแล้ว รอบหน้าส่งให้พี่เขาอีกครับ สวยนะครับผ้านี้ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิป <laughs> ตอนนี้อยู่บ้านสวนครับ มาแพ็คผ้ากลับมาจากบ้านมะนาว มาจากสวน อาจจะชงส่งช้าหน่อย <laughs> ขอโทษขออภัยด้วย รอพริกนี่แหละ ได้กิโลนึงนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ ว่าแม่เก็บตากไปแล้ว เนี่ยตากแห้งแล้ว นี่คือพื้นงามๆครับ ผ้าพันคอเดี๋ยวรออีกหน่อยนะครับรออีกหน่อย เดี๋ยวผ้าพันคอจะมาแล้วครับ คุ้มไหล่พันคอ ข่าวว่าพายุจะเข้าอีกครับ โอ้โหเศรษฐกิจยางวะพายุเข้าอีก แล้วเครื่องตัดหญ้ากลับมาด้วย เดี๋ยวตัดรอบๆบ้านนี่ ทำความสะอาดบ้านไว้ สวยนะครับพื้นนี้พื้นนี้ก็สวยงามแห้งงามหลายครับ ตอนเย็นก็เข้าสวนอีกครับ ผมเว้น กรีดสวนละคืนคืนละสวน กรีดรวดเดียวไม่ไหว เมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้ก็กรีดอีกสวนหนึ่ง ตอนเย็นกรีดอีกสวนหนึ่งครับถ้ากรีดรวดเดียว โอ้กว่าจะเสร็จครับ ก็เว้นคืน กรีดคืนละสวนครับไม่กรีดรวดเดียว ผ้า พับแล้วก็ลงไปส่งเลยครับนี้ พับเสร็จ เสร็จเรียบร้อยครับ หาถุงใส่ อันนี้ก่อน หาถุงใส่ เดี๋ยวกลับไปบ้าน กลับมาแล้วก็กลับบ้าน กรีดยางเหมือนเดิม ขอบคุณพี่ทุกท่านครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ดูคลิปให้แล้วก็ ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะครับขอบคุณนะครับ ส่งให้พี่เขา นี่ครับแพ็คเรียบร้อย นับก่อน หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดผืนครับพี่เขาแปดผืนแล้วก็พริกหนึ่งกิโล จะแพ็คไปกล่องเดียวเลย จะแพ็คใส่ถุงอย่างดีครับ ส่งของวันนี้นะครับช้าหน่อยขอโทษขออภัยด้วยพี่สาว นี่ ของสะพายย่ามประจำตัวประจำกาย บ่ายสองกว่าแล้วครับเดี๋ยวไปส่งของก่อนเด้อครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับแพ็คเรียบร้อยครับแพ็คเรียบร้อย ตอนนี้อยู่บ้านสวน บรรยากาศจะบ่าย บ่ายสองกว่าๆนะครับ หน่อไม้สูงหมดแล้วครับพอได้แกงอยู่นะครับถ้าหา นี่ครับ แดดจ้าเลยครับว่าพายุจะเข้ามาอีกวันที่หนึ่งที่สองนะครับเนี่ย คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ